True Next Gen ส่งข้อสอบ Online Assessment กลับมาแล้วใครที่สมัคร True Next Gen เข้าไปไม่ว่าจะเป็นสาย Business กับ Tech ตอนนี้เขาส่งข้อสอบ Online Assessment กลับมาให้พวกเราแล้วปีนี้ของ True Next Gen กลับมาช้านิดนึง เขาก็เลยรีบ process ปกติแล้วถ้าเขาเปิดรับสมัครเขาไม่ได้ส่งข้อสอบให้เราเร็วขนาดนี้ ซึ่งอันเนี้ยสมัครวันหนึ่ง2วันยังไม่ถึงสัปดาห์หนึ่งส่งข้อสอบกลับมาแล้ว แปลว่าเขาจะรีบ process เพราะว่าเขากลับมาช้าทีนี้ True Next Gen ใช้ข้อสอบอะไร Pystech Genesys มีข้อสอบทั้งหมดนะคะคือ 96 ข้อใช้เวลาในการทำ 56 นาที ประกอบไปด้วย 3 part ด้วยกันใครจะไปฟังให้จบฟัง trick เล็กๆนะ 3 part นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1 คือข้อสอบ Numerical มีทั้งหมด 30 ข้อ 30 นาที จะเน้นเป็นคณิตคิดเร็วใครที่เรียนจบด้านของเศรษฐศาสตร์ แล้วใช้ logic ของเศรษฐศาสตร์สักหน่อยนึงจะทำข้อสอบได้เร็วและง่ายมาก ซึ่งนะคะพี่เล็กจะบอกว่านี่คือ part ที่เป็น numerical เป็นกลุ่มคณิตศาสตร์ 2 คือ verbal reasoning ซึ่งเป็นข้อสอบคล้ายๆการสอบ TOEIC ค่ะ มี statement มาให้มันคือการอุปมาอุปไมยเชิงภาษา เป็นการเช็ค logic เชิงภาษา มี 49 ข้อให้เวลาทำคือ 20 นาที จุดตัดคือเราต้องสามารถแยกออกได้ว่ามัน true false cannot say ซึ่งหลักในการตอบมันมีหลักของมันนะ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครที่จะเตรียมเองศึกษาเองสามารถใช้ตัวเล่มนี้ตัวแบบฝึก self test 130 ข้อไปใช้ฝึกทำได้เลย อันสุดท้ายค่ะเป็นในส่วนของการทำ logical test หรือภาพ ซึ่งข้อสอบของ True Next Gen จะมีนะคะ อะไร out of odd คือภาพไหนไม่เข้าพวก ภาพไหนไม่เข้าพวก ภาพต่อไปคือภาพอะไร แล้วก็ถ้าซ้ายเป็นแบบนี้แล้วขวาจะเป็นอะไร มีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันอ่ะฝึกเองย้ำเหมือนเดิมนะ ใครจะไปที่นี่ฝึกเองใช้แบบฝึกชุดนี้เอาไปใช้ได้ทั้ง UMC Uniqlo Manager Candidate และเป็นข้อสอบของ True Next Gen ก็ใช้แบบนี้จริงๆแล้วเล่มนี้เอาไปใช้ได้ตลอดทุก MT นะ ทั้งปีใช้ได้เลย ใครที่จบมาตรงสายเล่มเดียวก็พอแต่ใครที่จบไม่ตรงสายคุณสามารถใช้อีกเล่มหนึ่งที่เป็นแบบฝึก self test ชุด 100 ข้อไปทำ2ชุดนะ พี่ลักษณ์จะบอกว่าบางคนจบด้านของสายภาษา บางคนจบศิลปศาสตร์ บางคนจบด้านรัฐศาสตร์ บางคนจบทางด้านของจิตวิทยา บางทีเราไม่ได้ใช้ตัวเลขมากอะตอนไปสอบมันมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าไปฝึกทำข้อสอบทั้ง2ชุดทั้งเล่ม130 ข้อกับ 100 ข้อให้คล่องก่อน เพราะการทำ MT ถ้าพวกเราตกตั้งแต่รอบแรกจะไม่ได้ไปต่อในรอบไหนเลยนี่คือข้อที่ต้อง aware และต้องระวังให้มาก ทีนี้ ถ้าเป็นในส่วนของการทำข้อสอบ Pystech Genesys พี่ลักษณ์มีเทคนิคให้คือใครจะไปนะ ข้อสอบของ Pystech Genesys ใช้เทคนิคต่างกันกับข้อสอบ HSL Pystech Genesys วิธีการทำคือเราสามารถจิ้มได้ทีละ part ซึ่งมันสามารถข้ามข้อได้ มันจะต่างกันกับ HSL HSL ข้ามข้อไม่ได้ แต่ Pulsify และ Pystech Genesys จะข้ามข้อได้แปลว่าอะไร เทคนิคในการทำคือวิ่งกวาดไปหาข้อสุดท้ายให้เร็วที่สุดให้ได้ วิ่งกวาดทำข้อง่ายก่อนทำในชุดแรกไป 3 อย่างเช่น numerical 30 นาที วิ่งกวาดไปเก็บทำข้อง่ายก่อนเสร็จปุ๊บ ข้อไหนที่เรายังไม่ทำข้อเราข้ามเนี่ยกลับมาทำตอนที่มีเวลาเหลือเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสทำให้คะแนนของเรามันดีมาก เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครจะไปใช้เทคนิคนี้และไปเองเตรียมเองให้ใช้เล่มนี้แบบฝึก self test 130 ข้อส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักษณ์จะเตรียมเข้าโครงการนี้เองทั้งหมดเลย พี่ลักษณ์จะบอกว่าของที่นี่ จะมีรอบของการทำข้อสอบ ถ้าผ่านจะได้เข้าสู่รอบของ assignment case วิเคราะห์เคสไปนำเสนอเคสเดี่ยวบอกสัมภาษณ์ ถ้าผ่านจะได้ไป boot camp และสุดท้ายคือ final interview แปลว่าอะไร ถ้าไปเองนะพี่ลักไม่แนะนำให้ใช้เซตหนังสืออย่างเดียว พี่ลักแนะนำให้ใช้เป็น combo set ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ และถ้าใครจะ all in ที่นี่แนะนำให้เรียนเป็น 7 day เพราะว่าอะไร ปกติแล้วที่นี่ที่ไหนที่มีการวิเคราะห์เคสเขาต้องการหาคนเก่งมากๆ คุณต้องเก่ง logic ไหวพริบในการนำส่งเพราะฉะนั้นไหวพริบคุณต้องดี เอามาฝึก upskill กันก่อนใครที่บอกว่าพี่ลักจะเข้า MT ช่วง High Season หลายโครงการไป UMC ด้วย ไป True Next Gen ด้วยไป UFLP ไป Colgate ไป Nestle เนี่ย ตอนนี้ Nestle กำลังคัดเลือกกันอยู่ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใครจะไปที่เหล่านี้ all in ครั้งเดียว up skill up skill ครั้งเดียวเราสามารถเอาความรู้ความสามารถที่มีฝึกไหวพริบไปนำส่งได้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นตารางเดือนมีนาคมจริง ๆ เต็มแล้วสำหรับใครที่จะเร่งด่วนนำใช้ จะเปิดสอนให้เป็น case by case เท่านั้น ส่วนใครที่จริง ๆ จะไปเข้า high season แนะนำให้เริ่ม book ตารางเดือนเมษาได้แล้ว เมษาเริ่มมีคน book ตารางไปคลาสสำหรับ 1 สัปดาห์แรกแล้วนะ เพราะฉะนั้นตารางจะรับได้จำกัดใครจะเรียนยังมี special price อยู่ ปรึกษา MT ทั่วไทยอื่นใดค่ะ ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ